ได้แล้วเพื่อนๆ วันนี้ใส่อันเดียวนะคะ อันใหญ่เลย แล้วก็อันในโถยังมี <laughs> ติดมันอันนี้มันขูดลำบาก เดี๋ยวจะขูดกินเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้จะใส่ช่องแข็งไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะที่อังกฤษอากาศร้อนมากนะคะ เราก็จะมาทำไอศครีมกันอีกนะคะ ไอศครีมกะทินะคะเพื่อนๆ วันนี้มีกะทิอร่อยดีนะคะเพื่อนๆใช้ 2 กระป๋องนะคะ 800 ml นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะวันนี้ใช้ 160 กรัมนะเพื่อนๆ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ 20 กรัม แล้วก็มีดับเบิลครีมนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปเลย เราจะเอาไปต้มนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กะทิกระป๋องนะคะเขย่าก่อนนิดนึงนะเพื่อนๆนะ นี่ รอบก่อนเอาไปให้แบ่งไปให้น้องคนหนึ่งด้วยนะคะ น้องสาวด้วยนะคะ บอกอร่อยนะคะ สูตรนี้ ก็เลยทำอีกค่ะเพื่อนๆ <laughs> อร่อยก็อะไรคะ อร่อยเท่ากับทำอีกค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ 20 กรัมนะคะ หรือว่าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวดับเบิลครีมเราใส่ทีหลังหลังจากแป้งกับน้ำตาลละลายเข้ากันดีนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็เราก็เอาตะกร้อมาคนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปตั้งไฟนะเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ ถ้ามีเราใช้เครื่องปั่นนะเพื่อนๆนะ เครื่องทำไอศครีมก็พอไอ้นี่เสร็จนะคะ ไปตั้งไฟเสร็จก็รอให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปั่น แล้วก็ใส่ช่องแข็งเพื่อนๆง่ายมากๆเลย โอเค เดี๋ยวไปตั้งไฟกันก่อนนะคะ แล้วก็มาตั้งไฟนะเพื่อนๆ เป็นไฟอ่อนนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลาย แป้งละลาย ส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ใส่ดับเบิลครีมนะเพื่อนๆนะ จะได้เวลากินนี่โอ้โหชื่นใจมากเพื่อนๆ กินกับขนมปังแล้วก็มีถั่ว เดี๋ยวรอบนี้มี ข้าวเหนียวมูนด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกวนไอศครีมก่อนนะคะ ก็น้ำตาลแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ดับเบิลครีมนะคะ ที่อันเล็กนะเพื่อนๆ ได้มาจากมอริสันนะ อันนี้ก็ 150 ml นะ นี่ 150 ml ก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ วิปปิ้งครีมนี่ก็จะทำให้ไอศครีมของเรานะคะ หวานมันเข้มข้นนะเพื่อนๆ <laughs> หลังจากใส่วิปปิ้งครีมนะคะ เราก็กวนไปอีกประมาณ 5 นาทีนะ ด้วยไฟอ่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าในสูตรที่เราอ่านมาเนี่ย เขาบอกว่า ตั้งไฟด้วยกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันแล้วตามด้วยวิปปิ้งครีมนะ ตอนที่ใส่วิปปิ้งครีมเนี่ยไม่รู้ว่าเขาปิดไฟหรือเปิดไฟเลย เราก็เลย เปิดไฟตั้งไฟไปเลยก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไป กรองใส่ใน เครื่องปั่นไอศครีมนะคะ เครื่องปั่นไอศครีมเราก็ ปริมาณ 1.1 ลิตรนะคะ ก็จะพอดีนะคะ อันนี้ก็ 800 บวก 150 ก็เป็น 950 นะคะ ก็พอดีกับเครื่องพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่เครื่องปั่นค่ะ
Banana.
Now I coconut ice cream. อันนี้ก็คือโถปั่นของเรานะคะ ที่เรา แช่ตู้แช่แข็งไว้ค้างคืนนะ เดี๋ยวเราจะเอา ที่เราต้มไว้มาใส่นะคะ อันนี้ก็เย็นแล้วนะเพื่อนๆ เขาจะมีความหนืดนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเทโดยที่ไม่มีขาตั้งกล้องนะ <laughs> เทโดยที่ไม่มีขาตั้งกล้องนะ อ่ะ ไหวไหม โอเค เทสูงๆนิดนึง ได้อยู่ ได้อยู่ เทลงไป ได้เพื่อนๆ นี่นะคะ โถปั่นนะคะ เครื่องทำไอศกรีมขนาด 1.1 ลิตรนะเพื่อนๆ ก็จะพอดีเลยนะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำการปั่นเลย รอบก่อนเราปั่นไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็จะหนืด เราก็จะเอาใส่ ทัปเปอร์แวร์ แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ เดี๋ยวขอตัวให้เขาไปปั่นให้มันเข้มๆก่อนนะเพื่อนๆ เข้มข้นก่อนนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ปั่นเสร็จแล้ว เขาก็จะออกมา นี่ประมาณนี้ เดี๋ยว ชิม <laughs> หอมหวานมันอร่อยค่ะ หอมกะทิมากกว่ารอบก่อนนะคะ ใช้กะทิชาวเกาะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไปตักใส่ทัปเปอร์แวร์ก่อนนะคะ ได้แล้วเพื่อนๆ วันนี้ใส่อันเดียวนะคะ อันใหญ่เลย แล้วก็อันในโถยังมี <laughs> ติดมัน อันนี้มันขูดลำบาก เดี๋ยวจะขูดกินเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้จะใส่ช่องแข็งไว้ก่อนนะคะ กินไปจะหมดแล้วลืมถ่ายเพื่อนๆ <laughs> เมื่อกี้ขูดเอาตรงที่มัน เราตักออกไม่หมดนะคะเนี่ยค่ะ ไอศครีมกะทิ หอมหวานมัน กลมกล่อมมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวแปะสูตรให้นะคะ ใช้เครื่องทำนะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ